คุณเคยพาพ่อแม่ไปหาหมอไหมคะ สังคมไทยตอนนี้เข้าสู่สังคมผู้สูงวัยอย่างเต็มรูปแบบแล้ว ท่านผู้ฟังตอนนี้อาจจะเป็นผู้สูงวัยเอง หรือดูแลพ่อแม่ที่เป็นผู้สูงวัยอยู่ ความสุขจากการที่มีสุขภาพดีของพ่อแม่หรือตัวเราเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยค่ะ วันนี้พยาบาลจุ๋มขอนำบทความดีๆจากหนังสือสู่จุดสูงสุดของชีวิตด้วยพีระมิดสามสุขนะคะ ของคุณหมอชิโอนคามาซาวะ ซึ่งเป็นจิตแพทย์ของประเทศญี่ปุ่นมาฝากกันค่ะ เป็นบทความที่ดีมาก เรามาฟังกันนะคะ สุขภาพเป็นเรื่องสำคัญ เพราะหากต้องการจะมีความสุข สุขภาพเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ ถ้าพูดแบบนี้คนส่วนใหญ่คงตอบสวนมาว่า ก็รู้อยู่แล้วไม่ใช่เรื่องอะไรใหม่สักหน่อย ถ้าอย่างนั้นขอถามคำถามหนึ่งนะคะ ว่าคุณเคยเห็นผลการตรวจสุขภาพประจำปีของพ่อแม่บ้างไหม การที่พ่อแม่ไปหาหมอประจำด้วยโรคอะไรสักอย่าง คุณเคยไปด้วยเพื่อรับฟังปัญหาจากแพทย์ที่ดูแลท่านอยู่บ้างไหม มีคนจำนวนมากที่แม้ว่าพ่อแม่จะเป็นโรคร้ายแรง หรืออาจมีอันตรายถึงชีวิต เช่นมะเร็ง ถึงแพทย์จะขอให้คุณมาด้วย ก็ยังปล่อยให้พ่อแม่ไปโรงพยาบาลเองโดยไม่สนใจ จากประสบการณ์ของคุณหมอนะคะ คุณหมอบอกว่าลูกที่แม่เป็นโรคซึมเศร้าหรือความจำเสื่อมแล้ว ยอมลางานมาโรงพยาบาลด้วยในวันธรรมดา และบอกว่าขอให้หมอช่วยอธิบายอาการเจ็บป่วยให้ฟังอย่างละเอียดนั้นมีอยู่น้อยมาก ทุกคนจะพูดกันว่าสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญ แต่มีคนที่นึกถึงสุขภาพของคนในครอบครัวอยู่น้อยจนคาดไม่ถึง และคุณหมอได้พูดถึงเรื่องของการป่วยติดเตียงค่ะ ว่าสามารถป้องกันได้แต่เนิ่นๆ โดยไม่ว่าคุณจะมีความสุขเพียงใด แต่ถ้าคนในครอบครัวป่วยหนัก หรือพ่อแม่ของคุณนอนติดเตียง ความสุขนั้นจะหายไปในชั่วพริบตา แม้ว่าภรรยาของคุณจะช่วยดูแลพ่อแม่ให้ แต่ความสัมพันธ์ระหว่างสามีภรรยาจะแย่ลงไปทันที จนบรรยากาศภายในครอบครัวตึงเครียด ผู้สูงอายุที่เคยแข็งแรง ไม่มีทางที่จู่ๆจะกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียง เพราะจะต้องผ่านระบบอ่อนกำลังจนแรงทางกายค่อยๆถดถอยลง การจะไปถึงจุดที่นอนติดเตียงต้องใช้เวลา กล่าวคือ ส่วนใหญ่แล้ว การนอนติดเตียงนั้นป้องกันได้ค่ะ ถึงกระนั้นนะคะ มีคนที่รู้อยู่ไม่มาก ไม่ตระหนักว่าพ่อแม่ของตัวเองกำลังอ่อนแรง จึงปล่อยทิ้งไว้ไม่ใส่ใจ ไม่ว่าตัวเองจะสุขภาพดีแค่ไหน ถ้าทุกคนในครอบครัวไม่มีสุขภาพดีแล้ว คงจะมีความสุขไม่ได้ คนส่วนมากเพิ่งมาตระหนักข้อเท็จจริงดังกล่าวเมื่อคนในครอบครัวเจ็บป่วยไปแล้ว ความสุขแบบเซโรโทนินเป็นรากฐานของความสุขทั้งสามขั้น ไม่ใช่เพียงสุขภาพของตัวเองเท่านั้น แต่รวมถึงสุขภาพของทุกคนในครอบครัวด้วย จึงจะรักษารากฐานของความสุขไว้ได้ คุณหมอมีวิธีที่จะทำให้คนในครอบครัวมีสุขภาพที่ดีมาแนะนำกันนะคะ โดยวิธีที่หนึ่ง ไปโรงพยาบาลกับพ่อแม่ เพื่อฟังคำวินิจฉัยของแพทย์ คุณหมอได้ยกตัวอย่างเคสของคุณแม่ว่า คุณแม่คุณหมออายุ แปดสิบเอ็ด ปีแล้ว แม้ว่าสมองจะใช้ได้พอสมควร แต่วันก่อนตาข้างซ้ายของแม่มองไม่เห็น จึงต้องได้รับการผ่าตัด ซึ่งคุณหมอไปไม่ทัน เพราะเป็นการผ่าตัดแบบเร่งด่วน จึงกลับไปหาแม่หลังจากนั้นอีกหนึ่งสัปดาห์ แล้วพาแม่ไปตรวจสายตาเพื่อฟังแพทย์อธิบายรายละเอียด แพทย์เจ้าของไข้ใช้เวลาอธิบายแบบเข้าใจง่ายและสุภาพถึง ยี่สิบ นาที รวมทั้งให้ดูผล ซี ที สแกนและรายละเอียดอื่นๆ รวมทั้งสาเหตุที่สายตาจะไม่กลับไปเป็นปกติแม้ว่าจะผ่าตัดแล้วก็ตาม ซึ่งคุณหมอบอกว่าคุณหมอที่รักษาคุณแม่ใจดีและคุณหมอชอบหมอคนนี้มาก หลังกลับจากโรงพยาบาลแม่บอกผมแบบนี้ครับ ผ่าตัดแล้วแต่สายตาไม่หายดีมันแปลกนะ ทำไมสายตาไม่กลับไปเป็นปกติ เมื่อครู่คุณหมอใช้เวลาอธิบายให้ฟังตั้ง ยี่สิบ นาที แต่แม่ไม่เข้าใจอะไรเลย คุณหมอเลยอยากให้ทุกคนระลึกไว้เสมอว่าผู้สูงอายุไม่เข้าใจสิ่งที่คุณหมออธิบาย คิดว่าแม่ของผมมีความทรงจำและความสามารถในการทำความเข้าใจที่ยังใช้การได้ แต่ผมได้ตระหนักอย่างชัดเจนเลยว่าด้วยอายุที่มากกว่า แปดสิบ ปีแล้ว การจะเข้าใจคำอธิบายทางการแพทย์ได้อย่างเพียงพอนั้นเป็นเรื่องยาก แล้วการดูแลสุขภาพผู้สูงอายุเป็นความรับผิดชอบของใคร ซึ่งข้อเท็จจริงนี้คงใช้ได้กับผู้สูงอายุส่วนใหญ่ทั่วโลก ตัวอย่างเช่น วิธีการจัดการยาลดความดันสำหรับโรคความดันโลหิตสูง แม้แพทย์จะบอกว่าพยายามลดอาหารเค็มด้วย ระวังอย่าใส่น้ำปลามากเกินไป คนส่วนใหญ่มักไม่เข้าใจหรือทำอย่างจริงจัง พอกลับมาบ้านก็ยังปฏิบัติเหมือนเดิม แถมยังกินผักดองที่มีเกลือเป็นส่วนผสมอยู่เยอะเข้าไปเป็นจำนวนมาก เลยยิ่งทำให้อาการความดันโลหิตสูงรุนแรงขึ้นไปอีก ในกรณีนี้ที่อาการป่วยแย่ลงนั้นใครต้องรับผิดชอบ ผมคิดว่าเป็นความรับผิดชอบของครอบครัวครับ การที่ความทรงจำและความสามารถในการทำความเข้าใจของผู้สูงอายุถดถอยลง เป็นเรื่องช่วยไม่ได้ แน่นอนอยู่แล้วว่าแพทย์เจ้าของไข้คงพยายามอย่างเต็มที่แล้วในการอธิบายให้เข้าใจง่าย แต่ระยะเวลาในการพบหมอมีจำกัด ดังนั้นจึงอยากขอให้ไปเป็นเพื่อนท่านเป็นครั้งคราว เพื่อช่วยฟังคำแนะนำจากคุณหมอไม่ให้ตกหล่น แล้วช่วยให้เจ้าตัวทำตามนั้นจริงๆ เพราะคนที่จะช่วยได้ไม่มีใครนอกจากครอบครัวครับ ข้อที่สอง ควรเจอหน้ากันจริงๆให้มากที่สุด ควรพบปะและพูดคุยกับคนในครอบครัวเท่าที่จะเป็นไปได้ นอกจากนี้การรับรู้สภาวะสุขภาพของคนในครอบครัวก็เป็นเรื่องสำคัญ สำหรับผู้สูงอายุที่อยู่คนเดียว การสังเกตพฤติกรรมที่เป็นตัวชี้วัด เช่น ออกไปซื้อของได้ตามต้องการไหม ทำอาหารเองได้ไหม เจอกับเพื่อนฝูงหรือคนอื่นบ้างไหม จะทำให้รับรู้สภาพการใช้ชีวิตและสุขภาพได้ ตัวอย่างเช่น ถ้าเราเปิดดูในตู้เย็น จะรู้ว่าได้ออกไปซื้อของหรือไม่ ถ้าดูในครัวจะรู้ว่าทำอาหารทุกวันไหม ได้เอาขยะไปทิ้งหรือเปล่า ทำความสะอาดบ้านไหม ถ้ากวาดตามองภายในบ้านก็จะรู้ได้ ไม่ใช่เพียงแค่ไปหาพ่อแม่หรือพาหลานไปเจอหน้าท่านเท่านั้น ถ้าเราใส่ใจกับสุขภาพของพ่อแม่แล้ว จะช่วยให้สังเกตเห็นความผิดปกติได้ในระยะต้น วิธีที่สาม ขอดูผลการตรวจสุขภาพ หลังพ่อแม่เสียชีวิตจากโรคร้ายแล้ว เราไปจัดการกับข้าวของที่ทิ้งไว้ ก็มักจะเจอผลตรวจสุขภาพประจำปี ซึ่งมีค่าที่ผิดปกติแสดงออกมาให้เห็นหลายปีก่อนหน้าแล้ว แต่ไม่มีร่องรอยของการไปรับการตรวจเพิ่มเติมที่โรงพยาบาล ซึ่งหมายความว่าไม่ได้รับการตรวจเช็คหรือรักษาต่อ แล้วปล่อยทิ้งไว้อย่างนั้นถ้าได้รับการตรวจอย่างจริงจังตั้งแต่หลายปีก่อนหน้านี้ อาจจะตรวจพบในตอนนั้น ซึ่งยังเป็นระยะเริ่มต้น ทว่ามีคนจำนวนมากที่แม้ว่าตอนตรวจสุขภาพประจำปี จะมีค่าต่างๆผิดปกติออกมาให้เห็น กลับไม่ทำอะไรแล้วปล่อยไปแบบนั้น ทั้งโรคเบาหวานหรือความดันสูง ถ้าตรวจพบตั้งแต่ช่วงแรกเพียงแค่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิตประจำวันก็จะดีขึ้นได้ หรืออาจช่วยชะลอไม่ให้อาการรุนแรงขึ้น ในทางตรงกันข้าม แม้แพทย์จะบอกว่าค่าน้ำตาลในเลือดสูงไปนิด ต้องระวังหน่อย คนส่วนมากก็ยังคงทำตามเดิม คือไม่ออกกำลังกาย ไม่ปรับเปลี่ยนปริมาณอาหารที่กิน ยังคงทั้งกินทั้งดื่มอย่างดุดัน ส่วนใหญ่จึงพัฒนาไปสู่โรคเบาหวานในที่สุด ปกติพ่อแม่ของคุณได้รับการตรวจสุขภาพอยู่ตามระยะใช่ไหม คุณทราบเรื่องนั้นหรือเปล่า ท่านเคยให้คุณดูผลตรวจสุขภาพบ้างหรือเปล่า ถ้ามีค่าผลการตรวจเลือดตัวใดผิดปกติ ก็อาจพาไปรับการตรวจเชิงลึก หรือถ้าเจอว่าค่าความดันโลหิตหรือน้ำตาลในเลือดสูง ก็คงต้องกึ่งบังคับให้ปรับเปลี่ยนนิสัยการใช้ชีวิตประจำวันอย่างจริงจัง แต่ถ้าเราบอกผู้สูงอายุแบบนั้น ก็มักถูกย้อนกลับมาว่าไม่เป็นไรหรอกอายุปูนนี้แล้ว ถ้าจะป่วยก็ช่างมัน หรือไม่ได้อยากมีอายุยืนขนาดนั้นนี่นา สำหรับผู้สูงอายุแล้วจะไม่สนใจกับการป้องกัน หรือการพบอาการช่วงเริ่มต้นอย่างจริงจังเลย เพราะฉะนั้นนะคะ ครอบครัวนั่นแหละต้องคอยช่วยเหลือด้วยการดูผลตรวจสุขภาพ หรือพาไปโรงพยาบาล ถ้าพ่อแม่ของคุณนอนติดเตียง หรือต้องได้รับการดูแลตลอด คนที่จะลำบากก็คือตัวคุณ ถ้าพ่อแม่ไม่มีเงิน คนที่ต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายต่างๆ ทั้งค่าหมอ ค่ารักษาพยาบาล ก็คือคุณ ข้อที่สี่ค่ะ แม้เจ้าตัวจะบอกว่าไม่เป็นอะไร ก็จงอย่าเชื่อ รอบตัวคุณน่าจะมีคนแบบนี้ เช่น คนที่น้ำหนักลดลงฮวบฮาบจนผอมไร้เรี่ยวแรง หน้าตาไม่สดใส มีรอยดำคล้ำรอบดวงตา ดูอย่างไรก็มีความผิดปกติทางร่างกาย คนแบบนั้นถ้าเราถามด้วยความเป็นห่วงว่าดูเหนื่อยนะ เป็นอะไรหรือเปล่า เขาจะตอบว่าไม่เป็นอะไรหรอก คำว่าไม่เป็นอะไรนั้นเชื่อถือไม่ได้ เห็นชัดเลยว่าเหนื่อยล้าแต่กลับบอกว่าไม่เป็นอะไร ถ้าตอบว่าช่วงนี้งานยุ่งเลยเหนื่อยสะสมไปหน่อย กำลังคิดว่าจะพักสักหน่อยแล้ว แสดงว่าสามารถเข้าใจสภาพร่างกายของตัวเอง และตระหนักถึงปัญหาว่าถ้าไม่ทำอะไรสักอย่างคงไม่ได้แล้ว ดังนั้นถ้าทักษะการเข้าใจตัวเองปกติ และรู้ตัวว่ามีอาการเจ็บป่วย จะยังไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง แต่ถ้าดูยังไงก็ไม่สบาย การบอกว่าไม่เป็นอะไร เป็นหลักฐานชัดเจนว่ากำลังฝืนอยู่ หมายความว่าไม่รู้ว่าร่างกายของตัวเองดีหรือแย่ หรือพยายามไม่ให้คนอื่นเห็นสภาพที่ย่ำแย่ของตัวเอง ด้วยการแสดงท่าทีกลบเกลื่อน ทว่าในความเป็นจริงอาจแย่กว่าที่เห็น ถ้าเล่าจากประสบการณ์ของผมนะครับ คนที่ชอบพูดว่าไม่เป็นอะไรอยู่ตลอดเวลา ส่วนใหญ่แล้วอาการป่วยกำลังคืบหน้าไป จนถึงจุดที่จำเป็นต้องได้รับการรักษาอย่างเร่งด่วน ข้อที่ห้าค่ะ ไปเดินเล่นด้วยกัน ผมได้เขียนเกี่ยวกับความสำคัญของการนอนหลับการออกกำลังกายและการเดินตอนเช้าไว้แล้วสำหรับผู้สูงอายุนั้น สิ่งที่ต้องระมัดระวังมากที่สุดในบรรดา สาม สิ่งนี้ก็คือการออกกำลังกายไม่เพียงพอ คนที่ในแต่ละวันไม่ออกนอกบ้านเลยสักครั้ง แน่นอนว่าย่อมออกกำลังกายไม่เพียงพอ ถ้าไปซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อหรือซูเปอร์มาร์เก็ตแถวบ้าน ระหว่างเดินไปหนึ่งเที่ยวใช้เวลา สิบ หรือ ยี่สิบ นาที รวมกับเวลาที่ใช้ในการซื้อของด้วยแล้ว จะได้เดินประมาณ สามสิบ นาที แค่ออกจากบ้านวันละครั้ง จะได้ใช้เวลาออกกำลังกาย ยี่สิบ นาที ผู้สูงอายุจะเลี่ยงการออกไปนอกบ้านหรือเดินเล่น โดยอ้างว่าปวดหลัง ปวดเข่า หรือเหนื่อย ถ้าเพียงแค่เดินเล่น ยี่สิบ นาทีแล้วรู้สึกว่ายากลำบาก คงเข้าสู่ระยะอ่อนกำลังแล้ว กล่าวคือกำลังจะเข้าสู่อาการตั้งต้นของการนอนติดเตียงแล้ว แม้จะแนะนำว่าผู้สูงอายุควรเดินเล่นวันละ ยี่สิบ นาที แต่คนที่จะลุกขึ้นมาออกกำลังกายด้วยตัวเองคงมีน้อยแน่นอน ต่อให้พูดเป็นร้อยครั้งก็ไม่เกิดผล ในฐานะจิตแพทย์ที่ตรวจรักษาผู้สูงอายุมานับไม่ถ้วน การที่ผมแนะนำว่าควรออกกำลังกายหรือควรไปเดินเล่น ดูเหมือนว่าไม่มีผู้ป่วยที่เป็นผู้สูงอายุคนไหนบอกว่าตั้งแต่คุณหมอบอกได้ออกกำลังกายแล้วแม้แต่คนเดียว แล้วควรทำอย่างไรดี เพราะการออกกำลังกายคนเดียวให้ได้ตามแผน แม้แต่คนสุขภาพแข็งแรงอย่างเรายังทำได้ยากเลย คำตอบก็คือ ครอบครัวต้องไปเดินด้วย วิธีที่ง่ายที่สุดคือ พาไปด้วยเวลาที่ออกไปซื้อของ หรือจะพาไปเดินเล่นที่สวนสาธารณะก็ได้ นอกจากนี้การออกกำลังกายมีประสิทธิผลในการป้องกันโรคความจำเสื่อมได้อย่างมหาศาล เพียงเดินเล่นวันละ ยี่สิบ นาที อัตราความเสี่ยงของการเกิดโรคอัลไซเมอร์จะลดลงต่ำกว่าครึ่งหนึ่งเลยทีเดียว ถ้าไม่อยากให้พ่อแม่เป็นโรคความจำเสื่อม หรือนอนติดเตียง สิ่งที่คุณต้องทำคือให้ท่านเพิ่มการออกกำลังกายเท่านั้น นี่คือส่วนหนึ่งของบทความดีๆในหนังสือของคุณหมอคาบาซาวะนะคะ เกี่ยวกับการดูแลผู้สูงวัย ซึ่งเป็นสิ่งที่ใกล้ตัวเรามากๆเลย และสิ่งที่สำคัญมากๆที่คุณหมอเน้นก็คือการที่เรารู้สุขภาวะของพ่อแม่ การไปรับฟังคำอธิบายของคุณหมอ หรือพาคุณพ่อคุณแม่ไปโรงพยาบาล การดูแลท่านโดยการพาท่านไปเดินเล่น ก็จะช่วยให้ท่านมีสุขภาพกายและสุขภาพใจที่ดี คิดว่าบทความนี้คงเป็นบทความที่มีประโยชน์ต่อใครหลายๆคนนะคะ เพราะสุขภาพที่ดีคือความมั่งคั่งที่แท้จริง ด้วยความปรารถนาดีจากพยาบาลจุ๋มค่ะ ใครเห็นคลิปนี้ดีมีประโยชน์ช่วยแชร์แบ่งปันให้เพื่อนด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ